และขณะนี้น้องไบร์ทต้องไปถามเขาก่อนเลย ว่าพี่ไปอยู่ในบัญชีเขาตั้งแต่เมื่อไหร่
เพราะว่า
จอห์นวิกเนี่ยมันไปเรื่องมันเป็นยังไง
จอห์นวิกเป็นนักฆ่าใช่ไหมคะ เดี๋ยวถามพี่ตุ๊กติ๊กได้
สวัสดีฮะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมจะเข้าไปเหรอ
แล้วเขาจะต้องมีโจทย์มีบัญชีชื่ออยู่ว่าเราจะต้องไปฆ่าใครวันนี้มาเพื่อมาหาพี่ยุทธอะค่ะ
แล้วมันยังไง
ไม่รู้มีพี่ยุทธอยู่ในบัญชีหรือเปล่า
นั่นไงตรงนี้แหละที่น่ากลัว มาถึงที่มาลีนนท์ไม่เคยบอกกล่าวกันก่อนเลย ถึงเวลามาถึงปุ๊บบอกรปภแจ้งขึ้นมาเลยคุณสรยุทธ มิสเตอร์จอห์นวิกมาบอกจะมาหาคุณสรยุทธกลัวไหม
กลัวค่ะ กลัวไหมคะ
ฮะ กลัวสิ ฮะ สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีค
สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัส่ดีค่ะ
ะ
เขาเหมือนจริงว่ะ
เหมือนมากๆ
ว่าคิดถึงสรยุทธ
คิดถึงเพื่ออะไร แปลสิ
<laughs> วัดคิดถึงสรยุทธ <laughs> ลุง
ท่านผู้ชมว่าเหมือนไหม เนี่ยดูเถอะคุณตุ๊กติ๊ก
โอ้
ค่ะ เหมือนเนาะ
เหมือนมากเลยให้
เหมือนไหมอ่ะ
เหมือนนะ
ทำท่าอย่างนี้เหมือน
ไหนทำ
อุ้ย
เหมือนมาก
อย่างนี้สิ
ท่านี้
เหมือน
ทำอย่างนี้
ด้วยเนี่ย
มากนะja.
ทำสิทำ
มักดูวีจอห์นวิก
ไอ้กล้องกว้างสิเฮ้ยมือต้องมาเลย โอ้โห
โอ้โห
เห็นแล้วก็หนาวแล้วเนี่ย
โอ้โห
เป็นยังไงน้อง
เหมือนมาก
น้องจะถ่ายอะไร
พี่ยุทธกับจอห์นวิกค่ะ
ฮะ
เดี๋ยวจะกลับเยอรมัน แล้วค่ะ
Wie John Wick. Yes.
ชื่อภาษาไทยผมจำได้ วุ้นเส้น
Monsin.
วุ้นเส้น
ครับ
Monsin ครับ
ยูรู้ไหมว่าวุ้นเส้นคืออะไร
บัสซิสวุ้นเส้นกราฟ
Glasnudeln.
รู้ใช่ ไหม
Auf Deutsch sind Glasnudeln.
รู้ค่ะ
ทำไมถึงได้ชื่อนี้คะพี่ตุ๊กติ๊กตั้งให้เหรอคะ
ใช่ค่ะก็คือวันแรกที่รู้จักกันวันแรกที่รู้จักกันเราทำยำวุ้นเส้นให้เขาเขาก็แบบ โหยมาก
Ja.
อ๋
<laughs> ก็เลยเป็นชื่อวุ้นเส้น
อวุ้นเส้นผูกใจนี่เอง
Ja, genau.
<laughs> วุ้นเส้นอร่อย
Glass Noodle ผูกใจ
ค่ะ
เขารู้จักกันในแอปหาคู่นะ
Glasnudeln.
ค่ะ
ก็ใช่
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มองตากันสิ มอง
ใช่
รักกัน
เขามองผมเพื่ออะไรผมกลัว
มอง ชอบมาก
อุ้ย
ชอบมาก
กี่ปีแล้วนะ
อุ่น คุณสรยุทธ
พูดมาก
พูดมาก
เตรียมมาแล้วไอ้พูดประโยคนี้
เอาบอกสรยุทธพูดมาก <laughs> ไม่กี่ปีแล้วนะ
4 ปีค่ะ
4 ปี
ค่ะ
แล้วยังไงไปเขย่ากันยังไง
ก็
หมายถึงในแอปอะค่ะ
ชาติเนี่ยคือจริงๆแล้วอ่ะไม่ได้ตั้งไม่ เราก็ไม่เคยเล่นกันนะทั้งคู่เลยแต่เนี่ยว่างช่วงโควิดจริงๆก็เพื่อนก็แนะนำว่าลองเข้าไปซีจะได้เพลินๆมาอยู่บ้านคนเดียวอ่ะเขี่ยเขี่ยเขี่ยนี่ไม่รู้เรื่องหรอกก็เขี่ยแล้วก็ ก็เจอเขาก็เขียนคุยแล้วก็ นัดเจอกันก็เขาก็น่ารักแล้วนี่ก็เลยบอกว่าเราออกจากแอปกันไปเลยแต่ก็เพิ่งเข้าได้2 วันคิดอยู่ในใจเสียดาย <laughs> แต่ก็
แล้วยังไงต่อแล้วยังไงต่อ
ไม่ค่ะ ก็คบกันมาเรื่อยเลยแล้วก็มันพอดีช่วงจังหวะช่วงโควิดที่ว่าเขาต้องกัก
ตัว
อยู่หยุดเชื้อเพื่อชาติ
ตัวอยู่แต่บ้าน
ค่ะ
ใช่ ช่วงนั้นก็พยายามปล่อยอยู่นะเชื่อไม่ติด
แล้วทำไมต้องมาอยู่ด้วยกันอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วจะจับมือกันตลอด
เป็นอย่างนี้จริงๆรักกันมากจริงๆค่ะอยู่ด้วยกันตลอดจะอยู่ด้วยกันจะอย่างเงี้ย
ไปไหนก็ไปด้วยกันใช่ไหมคะค่ะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
จอห์นวิกจริงๆเนี่ยคุณวุ้นเส้นจริงๆเนี่ยเขาผมสีอื่นสีขาวๆ
สีบรอนซ์ใช่ไหม
ค่ะ
สีบ
คะ
ใช่ผมเป็นสีบรอนซ์
ลอนด์ และปรากฏว่าคุณตุ๊กติ๊กนี่แหละไปเนรมิตเปลี่ยนแปลงเขา
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
ด้วยความสนุกเลย
คุณยอมเขาได้ยังไงถามสิ
<laughs> เขายอมทุกอย่างนะไม่อยากจะถาม Warum du gibst mir mag Haare oder wie จอห์นวิก เราชอบคือเราตั้งใจเราคุยกันเฮ้ยที่รักเราทำเราย้อมผมเราเปลี่ยนเป็นจอห์นวิกดีกว่าแล้วก็พอหลังจากนั้นพอเขาเหมือนพอเหมือนเสร็จแล้วก็
Yeah.
ทีนี้นึกสนุกเลยทำการบ้านกันเลยมาดูจอห์นวิกดูว่าเคียนูรีฟบุคลิกเขาเป็นยังไงหรืออะไรก็เขาก็เลย
ค่ะ
เก่งด้วยนะเนี่ย
Same, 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 man.
same same
ไม่เห็นอะไรในตัวเขาที่เหมือนจอห์นวิกก่อนที่จะแปลงร่าง
โอ้ค่ะ พี่ลูกติ๊กสังเกตยังไงว่าโอ๊ยคนเนี้ยว่าแฟนเราเหมือนคีนูรีฟเลย
เขาเหมือน นะแล้วมันก็จะมีช่วงหนึ่งที่ว่าเขาผมยาวก่อนหน้าช่วง4 ปีที่แล้วที่ว่ารู้จักกันอ่ะใหม่ๆอ่ะคือเขาจะมีช่วงจังหวะที่เขาผมยาวอันนี้ผมยาวก็เหมือนแต่ว่าเป็นผมสีทองสีบลอนด์ ได้เนี้ยก็แล้วเพิ่งจะมาปีเนี้ยแหละค่ะต้นปีเนี้ยในเดือนกุมภาก็เลยคิดว่าเอ้ยถ้าเกิดย้อมผมอ่ะ
ค่ะ
ใช่
แล้วยังไงต่อ
ใช่ถ้าเกิด
ถ้าเกิดย้อมผมแล้วเนี่ยมันน่าจะได้ใช่ไหมคะค่ะ
ย้ อมผมอ่ะน่าจะได้แล้วก็ได้จริงๆค่ะ
เพราะฉะนั้นตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาไม่กลับไปอีกเลย
ได้ผัวใหม่
ใช้คำอย่างนี้ได้ยังไงเหมือนได้ผัวใหม่เลยใช่ไหม
เนี่ยคุณผู้ชมก็บอกว่าเหมือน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 จริงๆ
ค่ะ
เออคือมันเหมือนจริงๆนะไม่ได้พูดเล่นนะ
ค่ะ
โดยเฉพาะ คิดยังไง ผมรู้ไม่ย่อเรื่องเลยตอนอยู่เยอรมันด้วยกัน
ค่ะ
ครับ
ก็ได้เอาไปออกตามที่เขาเป็นอะไรนะ
เป็นงานต่างๆใช่ไหมคะงานของเมือง
พอเขาเหมือนเนี่ยก็มีคนที่เหมือนกับถ้าบ้านเราก็แมวมองใช่ใช่อะไรประมาณอย่างเงี้ย
คอสเพลย์ เออ
คือเขาไม่เห็นว่าเหมือนแล้วทีนี้เขาก็เลยได้มีกลุ่มเขาที่เป็นมาเวลที่เป็นแบบ เหมือนดาราใช่ค่ะ
ชวนกันเลยไปรวมตัวกัน
ใช่ค่ะ
เวลามีงานต่างๆแล้วกลับมาเมืองไทยเมื่อไหร่รอบนี้
ใช่ค่ะ รอบนี้อันนี้รอบที่2แล้วนะรอบแรกที่กลับมาช่วงที่
อ๋อตั้งแต่ตอนเป็นข่าวตอนนั้นน่ะเหรอคะ
ตั้งแต่ตอนเป็นข่าวแล้วก็กลับไป
เอากลับไปแล้วตอนนั้นแล้วกลับมาใหม่
แล้วตอนนั้น แล้วกลับมาใหม่
แล้วเดี๋ยวจะกลับอีกแล้ว
จะกลับอีกแล้ว <laughs> ใช่ค่ะ
อ๋อใช้ชีวิตร่วมกันที่โน่นใช่ไหมเขามีหมาไหม
ไม่มีสิที่นู่นน่ะไม่ให้แบบคือการเลี้ยงสุนัขเนี่ยมันจะลำบาก
อ๋อ
ใช่ค่ะมันจะมีกฎเราจะต้องเดินเราจะต้องแบบเหมือน
อืม
มีลูกเหมือนมีหนึ่งบุคคลเลยอยู่ในบ้านเงี้ยแล้วคือจะต้องทำงานหนักคือเราจะต้องพาเขาเดิน
เออ
เดิน
คือสวัสดิภาพสัตว์อะคือสัตว์ต้องออกกำลังกายด้วยอะไร
พาหมาเนี่ยเดินใช่ใช่ ใช่
ไม่ถ้า
เงี้ย
ใช่
อย่างนั้นก็โอเคผมเกรงว่าถ้าเกิดเลี้ยงแล้วต้องดูแลหมาเขาให้ดีเกิดหมาเขาตายไปนะ
เกิดมาใช่
เดี๋ยวเหมือนในเรื่องไงคะ
ในเหมือนในเรื่องอ๋อ
Ah, cool.
นี่แล้วเกิดเอา
Ja.
คุณวุ้นเส้นไปทำอะไรแล้วก็ตอนแรกปิดนะ ไม่ยอมบอกนะ
ใช่
<laughs>
ใช่ไหม
ใช่
ไปรถขายปลาหมึกปิ้งอ่ะ
ใช่
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่
ใช่ค่ะ
ไปชงกาแฟนะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ไปล้างจาน
ค่ะ
ค่ะ
แล้วไปไหนต่อไหนเนี่ย ทำไม
โอเลีย
จริงๆจริงๆแล้วคือไม่ได้ตั้งใจเล่นไม่เป็นไม่รู้จักโลกโซเชียลเลยไม่รู้จักเลยก็มีแบบมีน้องที่เขาแบบเห็นเขาเล่นกันเงี้ยเราก็เลยเออลองถ่ายเขาดูแล้วก็เลยมันเกิดเป็นไอเดียที่ว่าเออมันน่ารักดีก็เลยลองให้เขา
อืม
อย่างรถขายปลาหมึกเงี้ยก็ลองทำดูซิอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ลงคือเราไม่รู้เรื่องไม่รู้ว่ามันจะ
อืม อืม
มี
อืม feedback ขนาดนี้
<laughs> ใช่ค่ะ
น้องพูดภาษาเยอรมันได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
ใช้ภาษาเยอรมันใช่ไหม
ใช้ภาษาเยอรมันค่ะ
อ๋อเสียดายไม่สามารถจะสื่อสารเขาได้โดยตรงแต่ว่าถามเขาบอกให้เขาพูดความจริงคุณเต็มใจทำไหมเนี่ยที่ให้เขาไปทำเนี่ย
Ja.
ถามเขาสิ
ครับอะไร
<laughs> Sie hat gefragt, wenn ich sag mal, Schatz, du magst หมึกครับหมึก oder
Ah, Mücke, ja.
โอเลี้ยง oder das ist du gerne machen, ja
Ja, ja, genau. Ja, yes.
อือหือเขา
อืม
ชอบ
เต็มใจ
โอเค
มาก
เต็มใจเขา
ค่ะชอบมาก
ชอบ
ชอบ
ทำไมถึงชอบอ่ะ
มาก Ja.
Warum du magst warum du gerne เขาเป็นคนที่สนุกเขาเป็นคนอารมณ์ดีอยู่แล้ว
อืม
ค่ะเราไม่ได้คิด
อืม
Ja.
ว่าจะมาทำแล้วจะมียอดไลค์หรือว่าเราไม่ได้คิดว่าจะมี ที่ feedback มาอย่างนี้เลย
คือตอนแรกไม่ได้รับการติดต่อเลยด้วยนะ
ค่ะแล้วก็
ตามหาแทบแย่นะ
<laughs> เราก็ไม่รู้เราก็ไม่ได้ตอบคือไม่ได้ตอบใครหรือว่า
เขาเล่นไม่เป็นก็คือลงไปแล้วก็แล้วกันลงสนุกสนุกไป
ใช่เพราะเล่นไม่เป็นใช่ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ
อืมคุณดังมากเลยคุณรู้ไหม
อะไร
Do it be superstar yes
อ๋อนิดหน่อย
right too
นิดหน่อย
<laughs> นิดหน่อย
ไปไหนมาไหนเขาต้องคิดว่าจอห์นวิกไหม
ใช่ค่ะใช่
เมื่อเช้ามาถึงนี่ด้วยความเคารพไม่ได้บอกล่วงหน้าผมเลยนะ
ไม่ค่ะ
สาเหตุที่มาเพราะอะไรผมอยู่ในบัญชีเหรอ
<laughs> เมื่อกี้เขานั่งเขายังบอกว่าเราแค่มาเยี่ยมไม่ใช่เหรอเราต้องมาออกอย่างนี้เรา
ไม่อันนี้เป็นออนไลน์คุยกันสนุกสนุกไม่ใช่รายงานข่าว
ค่ะค่ะ
เป็นยังไง เป็นยังไงมาไงถึงมาวันนี้
คือตั้งใจว่าคือพรุ่งนี้อ่ะเราจะบินกลับแล้ว แล้วก็คือนึกถึงคราวที่แล้วอ่ะคือไม่ได้มาสวัสดีแล้วก็ขอบคุณค่ะ
โอ้
วันนี้ก็เลยตั้งใจว่าจะมาส
ค่ะ
Ja.
วัสดีแล้วก็ขอบคุณค่ะ
สวัสดี
ค่
ค่ะ
โอ้
ะ
ที่
ขอบคุณ
ครับ
ทำให้เป็นจอห์นวิกเมืองไทย
มาก
ตอนจอห์นวุ้น ทำให้เป็นจอห์น
John Wun,
จอห์นวุ้น
วุ้น
John Wun, John Wun.
จอห์นวุ้น
John Wun. Ist gut.
ค่ะ
อย่ายิ้มสิเสียลุกอย่ายิ้มอย่ายิ้ม
Ja. Ja.
นิกรักกันดูมุด
พูดซิว่าจอห์นวุ้น
Hm?
พูดจอห์นวุ้น
พูดจอห์นวุ้นแบบหน้าเข้มเข้ม
Ja.
จอห์นวุ้นอุ่นบิ บูเซอร์จอห์นวุ้น อุ่นซักมาจอห์นวุ้น
John Wun.
โอ้ใช่เลยเว้ย ขนาดพวกเขาว่าจอห์นวุ้นยังน่ากลัวเลยน้อง
ใช่ใช่อุ้ยเนี่ยดูดิคะยิ่งเหมือนเลยอ่ะ
ฮะ เอาไป อ่ะไม่กล้าเข้าใกล้เขาหรือยังไง ฮะ
อุ้ยดูดิ <laughs> ใบไม่ได้อยู่ในบัญชีใช่ไหมคะ
ฮะ ไม่กล้าเข้าใกล้หรือยังไงน้องไบร์ทสวยไหม
สวยค่ะ
โอ้ย
เขารู้แล้วเนี่ย
น้องไบร์ทสวยไหมอิเชอร์นะเป้า
อันนี้คนนี้สวยกว่านะคะ
ขอโทษนะคะ ขอโทษนะน้องไบร์ทขอโทษ
ขอโทษมันเป็นอย่างนี้นะ
ขอโทษนะคะ
มันเป็นหลักฐานมันช่วยอะไรไม่ได้จริงๆนะ
น่ารักน่ารัก
พี่ขอโทษพี่ อันนี้ไม่ได้เตรียมกันนะคะขอโทษนะคะ
ค่ะ
น่าอิจฉาพี่ตุ๊กติ๊กนะ แล้วทุกวันนี้เนี่ยคิดว่าเขาเป็นจอห์นวิกหรือเขาเป็นจอห์นวุ้น
ทุกวันนี้เขาจะชอบชื่อจอห์นบุญมากกว่านะคะ
ไม่หมายถึงพี่อ่ะ
อืม
คุณตุ๊กติ๊กเนี่ย
ค่ะ
ทุกวันนี้ที่อยู่กับเขาเดินไปไหนมาไหนกับเขาจับมือกันตลอดแบบนี้เอาเวลานอนหันเปลี่ยไป ถามจริงๆ เขาคือจอห์นวิกไหม
เขาก็คือวุ้นเส้น
น่ารัก
ค่ะ
Nein,
น่ารัก
nein.
ภรรยาดียังไงให้เขาพูดสิ
อืม
Ja.
Was meinst du, was ich bin? Deine Prinzessin?
Natürlich, du bist meine Prinzessin. Prinzessin.
อ๋อเป็น princess อย่างเงี้ยเหรอ
ค
Yes,
คะ
่ะ
เห็นไหมฟังออกนิดหน่อยค่ะ
Prinzessin.
ค่ะ
princess
Ja.
เป็นเจ้าหญิง
เพราะฉะนั้นวันนี้ขอบคุณมากที่ให้เกียรติมาพรุ่งนี้เดินทาง
ค่ะ ค่ะพรุ่งนี้เดินทางกลับเยอรมัน
กลับเยอรมัน ไปกี่วัน
ก็ยังไม่รู้กำหนดที่จะมาเลยอาจจะ
ยาวหน่อยค่ะ
ยาวหน่อยค่ะ
Oh.
เพราะฉะนั้นวันนี้ให้เกียรติมากเหมือนแวะมาเยี่ยม
ค่ะ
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 ทักทายมาสวัสดี
ค่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นหน้าคนยิ้มเนี่ยผมไม่คุ้น
Nick smiling อือฮึ
อืมต้องฮึบอืม มา
กล้องโซมมา
Nick lachen Böse
ช่วยแปลให้เขาทำหน้า
Ja
ว่าเขาจะเป็นนักแสดงได้ไหม
sauer
หน้า แบบ
Mach bisschen sauer
โกรธ
sauer noch sauer
เครียด
Und sind noch Witchen.
มีความรัก
Und lovely กับซิก lovely
<laughs> นี่
มี mini heart ด้วย
เป็นยังไงน้อง
อยู่ถ่ายรูปดีไหมคะ
เอาถ่ายรูปสักนิดหนึ่งไหม
นี่ต้องถ่ายมุมยังไงให้ดูเป็นจอห์นวิกเดี๋ยวไปถ่าย
Ja.
ยังไงถ่าย3คนนี่แหละ
ค่ะ
So. So.
ไม่คุณล็อกคอผมล็อกคอ
จะ
ทำล็อกคอ
ใช่ใช่ค่ะ
ไม่
So.
นี่แล้วฮันยา
ล็อกคอ
Oh no John Wick no
เฮ้ยเจ็บเจ็บ
Please no
เจ็บ
<laughs> เจ็บจริง
Thank you thank you
Jo, ครับ
Thank you for coming
thank you
ครับ
ขอบคุณนะค
ขอบคุณ
ครับ
เดินทางปลอด
ะค่
ค่ะ
ภัยเดิน
ค่ะ
ะ
ทางปลอดภัยแล้วก็ไปน่าอิจฉามากวันนั้นที่ส่งน้องก็ไปทำข่าวแล้วส่งมาผมยังไม่คิดว่าหวานขนาดนี้นะ
ขอบคุณค่ะ
เออค่ะ
หวานมากเลย
ใช
Mag.
่
หวานมากเลย
ครับ
ความรักที่เกิดจากวุ้นเส้น
ซิซู
Tschüss.
ค่ะ
<laughs>
ยำวุ้นเส้นแล้วมาจ้วงใหญ่เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
จากนั้นเป็นต้นมาก็ปลูกบ่มเพาะไปถึงวันนี้เปรียบเสมือนเม็ดถั่วเขียวที่เติบโต
อื
อ่ะแสดงความยินดีอีกครั้งหนึ่ง
ม ค่
ค่ะ
แสดงความยินดีมากขอบคุณ
ะ
ขอบคุณค่ะ
มาก
ขอบคุณ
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 มากนะค
นะครับ
ค่ะขอบคุณ
ะค่ะ
เดินทางปลอดภัย
ค่ะ
ค่ะ
น้องไบร์ทจะไม่ถ่ายเหรอ
โอ้ใช่ค่ะไปขอถ่ายรูปหน่อยได้ไหมคะ
ใช่
นิกรัก
โอเค thank you ขอบคุณค่ะ
แล้วถ่าย 3 คนถ่าย3คนไหนๆ
สวัสดีครับ
มาได้ค่ะมาไว้ถ่ายให้
เขาจะเดินทาง คุณผู้หญิงอยู่ตรงกลาง ตุ๊กติ๊กอยู่ตรงกลางจับเบอร์ข้างนี้ก็ได้ หวงไหมหวงไหมหวงไหม
โอ้โอ้โอ้
หวง
ห่วง
หวัง
เราก็ยืน
อ่า
หน้าเข้มหน้าเข้ม
จึ๊บโอเค หนึ่งสองสาม โอเคหนึ่งสองสาม โอเคค่ะ
โอเค
ขอบคุณครับผมไม่ได้ลงไปส่งนะ
ขอบคุณอีกครั้งค่ะค่ะ
ครับ
ขอบคุณมากนะ
ไม่ได้ลงไปส่งนะ
ค่ะ
คะค่
ครับ
ขอบคุณมาก
ะ
ครับ
ขอบคุณมากไม่ได้ลงไปส่งนะ
ขอบคุณมากนะคะ
ค่ะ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 
เดินทางปลอดภัย รอบหน้ากลับมาโทรมาได้ไหม
ได้ค่ะยินดีค่ะ
จะชวนไปกินข้าว
ค่ะยินดีค่ะ
ชวนไปกินข้าว
ค่ะ
กินข้าว
ตกลงผมไม่ได้อยู่บัญชี
ยินดีค่ะ
โอ้
อะไรเขานะ
<laughs>
ขอบคุณมากขอบคุณครับ
ค่ะ
ครับ
ขอบคุณนะคะ
ค่ะค่ะ
ครับ
นี่มาเหนือความคาดหมายจริงๆท่านผู้ชมไอ้ทีมงานส่งพ่อจอห์นวิกหน่อย ส่งสักนิดหนึ่ง
นี่
แล้วผมก็จะว่ากันต่อท่านผู้ชมเพราะมีประเด็นต้องพูดคุยกันเนี่ยสว
ค่ะ
น้องไบร์ทสนับสนุนอีกทีหนึ่งเป็นการพัก
ผู้สนับสนุนรายการของเราในวันนี้นะคะยาสีฟันดอกบัวคู่สูตรเกลือสมุนไพรค่ะดีกรีเหรียญทองระดับโลกช่วยลดการสะสมของแบคทีเรียที่เป็นสาเหตุหนึ่งของปัญหาสุขภาพเหงือกและส่วนหนึ่งของโรคปริทันใช้ควบคู่กับการรักษาจากทันตแพทย์ไม่เฝื่อนราคาไม่แพงค่ะ
เปิดมาตกใจนึกว่าจอห์นวิกบังกาคำปากาอะไร ไม่นะ อย่าไปโยงการเมืองเป็นอันขาดทีเดียว
พี่ตุ๊กติ๊ก
อันนี้คนวุ้นเส้นจอห์นบุญเข้ามาเยี่ยมโดยเฉพาะ
ค่ะ เออ
รู้สึกเป็นเกียรติเลยนะ
ค่ะน่ารัก
ใช่ไหม
ค่ะ
ไม่ได้บอกกล่าวเลยมาจากจะกลับเยอรมันพรุ่งนี้
พรุ่งนี้ค่ะ
ต้องแวะมาถึงกรุงเทพเลยนะ
อื ม
แล้วรปภ.ที่ข้างล่างตื่นตกใจหมดเลยจริงๆรปภ.
เพราะเขาบอกเลยว่า
บางทีไม่ได้ติดตามข่าวไง
มาหาคุณสรยุทธ
ก็คิดว่าคงจะเป็นเคียวนุรีฟมาออกรายการ
เออ
เข้าใจผิดกันขนาดนั้นเลยอ่ะ ท่านผู้ชม